ถ้าสมมติว่าหนูเพิ่งแบบว่าเรียนจบมาใหม่ๆคิดว่า แบบว่าพวกเด็กจบใหม่เราควรจะซื้อบ้านหรือว่าเราควรจะซื้อรถดีคะ
อืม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 
อืม
จริงๆแล้วอะ การตอบคำถามเนี่ยมัน ต้องพูดว่าเป้าหมายในชีวิตเราคืออะไรก่อนด้วยนะคือมันมีคำตอบได้หลายหลายแบบแล้วแต่ว่าเรา มันเป็นความเชื่อแต่ละคนไม่เท่ากันอะอย่างนี้ถ้าเราบอกว่าในแง่ของนักการเงินที่มองว่าจะ utilize หรือใช้เงินให้ได้ประโยชน์สูงสุด การซื้อทั้งบ้านและรถไม่ work ทั้งคู่เลยค่ะ
อ้าว แล้วอย่างนี้
<laughs> เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอาเงินไปซื้อแปลว่าเรากำลังสร้างหนี้ที่แบบไม่ได้ทำให้เรามีรายได้เลย ปกติถ้าเกิดว่าเราจะ utilize เงินให้ดีที่สุดก็เราจะต้องเริ่มคิดแล้วว่าสิ่งที่เราจ่ายไปนั้นน่ะมันสร้างรายได้ให้ยังไงกับฉันอันนี้คือเป็นพื้นฐานความคิดนี้เนาะซึ่งมันทำให้มีบางคนคิดว่า ซื้อบ้านก็ไม่ได้เงินซื้อรถก็ไม่ได้เงินแถมต้องควักเงินจ่ายแบบนี้ไม่ work ดังนั้นกลุ่มคนกลุ่มนี้จะคิดว่าทำไมจะต้องซื้อเช่าไม่ดีกว่าหรอ มันจะได้ไม่ต้องเป็นภาระติดต่อกันหรือว่าเขาอาจจะไปสร้าง asset อย่างอื่นที่ทำให้มีรายจ่ายรายได้ตรงนั้นมาจ่ายค่าเช่ารถคันนี้อย่างเงี้ยเขาจะไม่ยอมจ่ายเงินแบบนี้เพื่อให้เงินจม
อืม
อันนี้วิธีคิดของกลุ่มนี้ แต่คราวนี้ถ้าบอกว่า เราไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นเราต้องการแค่แบบว่าหนึ่งระหว่างบ้านกับรถเนี่ยเป้าหมายคือหนูต้องการให้ มี asset ทั้งสองชิ้นนี้เกิดขึ้นมาในชีวิตของหนูอย่างนี้นะลำดับขั้นความคิดเนี่ยก็จะต้องบอกว่าปกติแล้วถ้าเกิดมีความสามารถในการซื้อทั้งสองอย่างเกิดขึ้นจำกัด ลำดับของระหว่างรถกับบ้านเนี่ย เราต้องจัดการบ้านก่อนเพราะบ้านกู้ยากกว่า รถสามารถกู้ได้ถ้าเมื่อไหร่คุณมีบ้านคุณสามารถมีรถได้แต่ถ้าเกิดเอารถมาก่อนเนี่ยความสามารถในการกู้บ้านคุณจะหายไปเยอะเลยจนอาจจะซื้อบ้านไม่ได้